สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทย สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีตาร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชมนะ เพิ่มเติมก็มีประเด็นมาพูดคุยกับพี่ๆ เอฟ ซี อีกแล้วครับ ก่อนอื่นบ่าวกีตาร์ก็จะมาถามพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ บ่าวกีตาร์อยากรู้ว่าคนไทยหรือว่ารถเกี่ยวข้าวไทยนะครับนะ เขาใช้เกี่ยวเฉพาะอยู่ในประเทศหรือว่า ผลิตส่งขายนอกประเทศนะครับนะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ตอบบ่าวกีตาร์หน่อยนะครับ เพราะว่าบ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ที่บอกว่าประเทศไทยนะครับผลิตรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ ส่งขายที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับเพราะได้พอได้ไปเห็นนะครับรถเกี่ยวข้าวของไทยประเทศไทยนะครับนะไปเกี่ยวข้าวที่อินโดนีเซียแล้วมีคนอินโดนีเซียพากันมา ลุมดูนะครับมา มุ่งดูกันนะครับว่ารถเกี่ยวข้าวของไทยนะครับเหมือนกับไม่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวของประเทศไทยเลยนะท่านผู้ชมบ่าวกีตาร์ได้ไปฟังคลิปนี้แล้วโอ้โหนะครับยินดีกับประเทศไทยยินดีกับคนไทยนะครับที่ โอ้โหนะไม่รู้แต่บ่าวกีตาร์มารู้ทีหลังว่านะครับว่าไทยนะครับเป็นคนส่ง ออกรถเกี่ยวข้าวไปให้อินโดนีเซียนะครับ ในการ ใช้ทำเกษตรกรนะครับนะในการทำนาแล้วก็เกี่ยวข้าวของอินโดนีเซียนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วบ่าวกีตาร์ก็รู้มาว่าประเทศไทยนะครับผลิตรถ ส่งขายหลายสิบประเทศนะครับในทั่วโลกนี้นะครับประเทศไทยจะขยายนะครับ การส่งขายนะครับ ออกไปยังทั่วโลกท่านผู้ชมโอ้โห บ่าวกีตาร์ได้ฟังคำนี้นะครับ น่ายินดีกับประเทศไทยมากนะครับท่านผู้ชมนะ สุดยอดจริงๆ บ่าวกีตาร์ก็เพิ่งรู้นะครับว่าประเทศไทยนะ มีความสามารถขนาดนี้นะท่านผู้ชมโอ้โห ไม่คาดคิดนะครับว่าคนไทยฝีมือไทยจะดังไกลระดับโลกถึงขั้นว่า โอ้ย ส่งออกต่างประเทศเลยท่านผู้ชมนะ ถ้าประเทศลาวมี คนที่มีความรู้ความสามารถแบบประเทศไทยนะบ่าวกีตาร์คิดว่านะ เงินอัตราต่างประเทศหรือว่าเงินต่างๆนะครับ นะน่าจะเข้าประเทศได้หลายล้านนะถ้าเรามีความสามารถนะครับ แต่ว่า เด็กอยู่ประเทศประเทศลาวนะครับช่างอยู่ประเทศลาวนะครับไม่ค่อยจะมีความรู้ไม่ค่อยจะนะครับไม่ค่อยจะไปในด้านนี้ต่างๆนะไม่ค่อยจะเห็นผลิตอะไรนะ จริงนะบ่าวกีตาร์พูดนะในประเทศลาวนะท่านผู้ชมนะ บ่าวกีตาร์ไม่ไม่ใช่ว่าดูถูกประเทศตัวเองนะ เพราะว่าบ่าวกีตาร์สังเกตดูนะ รถทุกรถนะ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ไม่เห็นว่าจะมีรถของคนลาวผลิตใช้เองนะ ไม่ว่าจะเป็นรถอีแต๊กรถไถนาต่างๆนะครับ เป็นของจีนนะครับนำเข้าจากจีนนำเข้าจากเวียดนามนำเข้าจากประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งประเทศไทยคืออันดับหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ Honda นะครับโคโมต้าพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นรถ จักรยานนะไฟฟงไฟฟ้านำเข้าจากจีนนำเข้าจากเวียดนามนะครับนำเข้าจาก ประเทศไทยนะครับ นะอย่างรถโคโมต้าอย่างรถ นะครับ บอกกีตาร์คิดว่า ทำไมประเทศลาวถึงผลิตรถไม่เป็นทั้งที่มีทรัพยากร ทั้งบุคลากรนะครับท่านผู้ชมนะ มีคนเก่งอยู่แต่ว่า นะครับ ชอบแบบว่าเอาลูกเอาหลานของ เต้า นายตัวเองนะครับ เข้าไปเป็นเข้าไปศึกษานะครับเข้าไปแล้วก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับท่านผู้ชมนะไอ้คนจนๆอย่างบ่าวกีตาร์แบบ ถ้าว่าเราอยากผลิตอะไรสักอย่างออกมาเนี่ยนะท่านผู้ชมนะไอ้เราไม่ได้เรียนหรอกนะเราไม่ได้มีความรู้หรอกนะครับ ถ้าเราผลิตขึ้นมานะครับนะก็โดนเสียภาษีมากมายท่านผู้ชมนะบ่าวกีตาร์อยากพูดแบบนี้ นะครับที่ ถ้าในลาวได้ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยบ่าวกีตาร์นะยอมจะยอมรับเลยว่า ประเทศลาวนี้เจริญนะครับนะ เหมือนกับมนุษย์ถ้ำที่ออกมาพูดนะแต่บ่าวกีตาร์ก็จะไม่ พาดพิงถึงขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามีพี่ เอฟ ซี เขาบอกว่าไม่ต้องไปพาดพิงถึงมนุษย์ถ้ำนะครับว่าที่ออกมาอวดนะจะสร้างตึกร้อยชั้นนะครับพี่พี่ เอฟ ซี คิดยังไงนะครับถ้า มีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับของของประเทศไทยนี่แหละครับ นะพี่ เอฟ ซี จากไทยเนี่ยเพิ่นตักเตือนบ่าวกีตาร์มาบอกว่าอย่าทำคลิปอย่าไปพาดพิงถึงมนุษย์ถ้ำนะครับ จะให้บ่าวกีตาร์พาดพิงหรือไม่พาดพิงนะบ่าวกีตาร์คิดว่า มนุษย์ถ้ำขี้โม้เกินไปจะสร้างตึก แฝดนะครับร้อยชั้นนะ อันนี้ไม่ขี้โม้หรอนะบ่าวกีตาร์อย่างทั้งที่ตัวเองนี่ทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ มาเข้าเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมนะรถเกี่ยวไทยส่งออกนอกประเทศนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีประเทศไหนมาติดตามรับชมได้เลยท่านผู้ชมนะบ่าวกีตาร์ก็จะไปหาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้ ดูพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับเพราะว่าบ่าวกีตาร์ก็เพิ่งรู้นะท่านผู้ชมนะว่าประเทศไทยผลิตรถ นะครับเกี่ยวข้าวนะครับ ส่งขายนอกประเทศท่านผู้ชมนะ รถ เกี่ยวข้าวของประเทศไทยนะครับนะจะ ส่งออกสิบประเทศนะครับท่านผู้ชมนะ ในปีนี้ได้แก่สปป.ลาวนะสปป.ลาวเป็นอันดับหนึ่งมาก่อนเลยท่านผู้ชมนะมาก่อนเพื่อนเลยนะ สองมาก็คือเมียนมากัมพูชานะครับศรีลังกาเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ มาเลเซียบังคลาเทศนะครับไนจีเรียและก็กำลังส่ง ตลาดใหม่ๆที่ประเทศ แอฟริกานะท่านผู้ชมนะโดยบริษัทมีเป้าหมายส่งออกรถเกี่ยว ที่ใช้นวัตกรรมไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมนะ บ่าวกีต้าร์ตกใจ คนไทยประเทศไทยจะส่งรถเกี่ยวข้าวออก ไปทั่วโลกท่านผู้ชมนะ โอ้สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ นี่แหละครับฝีมือคนไทยนะบ่าวกีต้าร์ สุดยอดมากนะท่านผู้ชมนะ ยอมรับ คนไทยทำได้ถึงจริงๆท่านผู้ชม อือหือ นี่ครับท่านผู้ชมนะ กรรมการผู้จัดการบริษัทเกษตร พัฒนาอุตสาหกรรมจำกัดนะครับพิษณุโลก ผู้ผลิตเครื่องจักร กลนะครับทางการเกษตรมากกว่าสี่สิบเจ็ดปีนะครับนะ กล่าวว่าเกษตรกรพัฒนา ถือเป็นบริษัทคนไทยนะครับนะ รายแรกโอ้เป็นบริษัทคนไทยรายแรกท่านผู้ชมนะในการผลิต เครื่องนวด ข้าวสัญชาติไทย ปีหนึ่งมีรายได้นะครับท่านผู้ชมร้อยล้าน ร้อยล้านบาทท่านผู้ชมปีหนึ่งนะครับ โอ้โห ขึ้นกับสภาพเศรษฐกิจนะครับนับตั้งแต่ เปิดกิจการนะครับมียอดขายมากกว่า พันคันท่านผู้ชม โอ้โห มากกว่าพันคันท่านผู้ชม โอ้โห แต่มีช่วงหนึ่งท่านผู้ชมนะ แต่ช่วงโควิด นะครับโควิด สิบเก้า นะครับยอดขายลดลง ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงสถานการณ์เริ่ม คลี่คลายนะครับจึงเปิดตัวรถเกี่ยว นวดข้าวนะครับ เจ้านะครับสร้างไฟ สร้าง ไวไฟ นะครับ สองพันยี่สิบสอง ท่านผู้ชมนวัตกรรมใหม่นะครับล่าสุด รถติดแอร์เจ้าแรกของไทยนะครับในขณะเดียวกันนั้นได้จัดโปรโมชั่นนะครับท่านผู้ชมกระตุ้นยอดขายนะครับช่วง ไตรมาสสามนะ ลดลดราคาพิเศษท่านผู้ชม ลดราคาพิเศษนะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ บ่าวกีต้าร์นับถือประเทศไทยส่งรถออกขายนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ยอมรับจริงๆนะครับ